ครับพี่น้องชาวไทยที่รักยิ่งครับกระผมศาสตราจารย์ดรดุษฎีวัฒน์แก้วอินทร์ ประธานชมรมพิทักษ์พุทธศาสนา วันนี้อยากจะชวนพี่น้องคุยในประเด็นในเรื่องของการชุมนุมเพื่อเรียกร้อง กับรัฐบาลในหลายๆข้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นการเรียกร้องเพื่อให้ยุบสภา การเรียกร้องเพื่อที่จะให้แก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะที่มาของสว การเรียกร้องให้แก้ หลายๆข้อซึ่งเป็น ข้อที่ดีและเป็นมุมบวกของประชาธิปไตยนั้นอันนี้เราเห็นด้วยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มีคณะบางกลุ่มบางพวกที่มายืนถือป้ายเพื่อเรียกร้องมาลาปัตตานีซึ่งเป็นพี่น้องชาวมุสลิมนั้นอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่พี่น้องผู้ชุมนุมนะครับจะต้องหันกลับมาคิดนะครับว่านี่คือปรากฏการณ์ที่ เขาเรียกว่าต้องการแบ่งแยกดินแดนโดยชัดเจน สิ่งเหล่านี้เอง ผู้ชุมนุมเองจะต้อง อาพึงระวังและก็ ให้วิเคราะห์ให้ดีนะครับว่ากระบวนการเหล่านี้จะแทรกซึมกับพี่น้องชาวไทยที่ ออกไปชุมนุมด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นปฏิบัติตามหนึ่ง สอง สาม สี่ที่เขาเรียกร้องนะครับโดยเฉพาะหลายๆข้อก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะครับ แต่มีหมวดหนึ่งที่ผมพูดย้ำตลอดว่าการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นอย่าเพิ่งคิดเลยพี่น้อง สถาบันพระมหากษัตริย์นั้น พระองค์ท่านมีพระคุณอนันต์กับพี่น้องชาวไทยเป็นศูนย์รวมจิตใจและก็เป็นแม่ทัพนำพวกเรา เอาประเทศไทยให้รอดจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แต่การชุมนุมของพวกเรานั้น เป็นการชุมนุมที่บริสุทธิ์แต่มีพี่น้องบางกลุ่มคือพี่น้องมุสลิม ที่เข้ามาแอบแฝงและยืนถือป้ายหลาในโลกโซเชียลแล้วก็ในวิดีโอหลายๆคลิปที่ลงไปเป็นสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศรับไม่ได้พี่น้องฉะนั้นแล้วขบวนการแทรกซึมของพี่น้องชาวอิสลามหรือมุสลิมที่ทำแบบนี้ เป็นคนที่ถือว่าไม่จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับฉะนั้นแล้วพวกเราชาวไทยควรประณามนะครับที่จะมาเรียกร้องแล้วก็แบ่งแยกดินแดนโดยเฉพาะมาลาปัตตานีนั้นพี่น้องชาวมุสลิมที่ มีไม่กี่เปอร์เซ็นต์พี่น้องส่วนพี่น้องชาวมุสลิมที่เป็นคนดีอันนี้ต้องกราบขออภัยนะครับเราไม่ได้กล่าวรวมทั้งหมด คลิปนี้นะครับอยากจะให้ ผู้ชุมนุมทั้งหมดที่ออกมาเรียกร้องกับรัฐบาลนั้นจะต้องระวังในเรื่องเหล่านี้นะครับว่าคนกลุ่มนี้กำลังแฝงมาเพื่อที่จะเอาประโยชน์กับการชุมนุมนี้ครับพี่น้องครับฝาก พี่น้องให้ร่วมกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับสวัสดีครับ